ครับทะเลบัวแดง
ขอเข้ากล้องหน่อย
อำเภออะไร
อำเภออะไรแล้วนี่
วาปีปทุม
ใช่เหรอ
อ้าวนะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กุมภวาปี
กุมภวาปี ตอนนี้เราก็มาถึงนะครับณเวลาแดด
ขับไปอีกคันนึงก็
มา คุณนกมานี่ ผมลงขั้นไปมีแค่นี้
ผู้
ไป
มีเรามีไกด์นะครับป๋าเกียงเป็นไกด์
มาเลยมาเลย
นี่เหรอเอาลงลำนี้เหรอครับ
สองลำดิ
ไปเรียกลูกมาไป
ไปเลยครับ ไปเอ็นมันมาไปเอ็นมา
มันไม่ไปเขาเคยเมารถค่ะเขาเคยเมาเรือค่ะ
เอานะครับถึงแล้วถึงแล้ว
ใส่ safety ให้ว่าใส่ชูชีพให้เด้อ
เด็ก โอ้ยอ้วนต้องใส่ของผู้ใหญ่
พบกันไหม
เอาไม่ไปนั่งกับคุณยาย
ตัวเรืออยู่ไหนอ่ะ เอ้าตัวเรือหนูให้คุณเกหนูให้คุณเกียงกันทั้งสองใบอ่ะ นู่นไงนู่นไง
เอามาคันลำนี้คันนึง ให้คุณตาค่ะ
เออให้ตาใส่ด้วยในนู้นใส่ยัง
ใส่ให้เพลงค่ะ
หันหน้าขึ้นหันหน้าต้องใส่ต้องใส่บ่ใส่บ่
อืม
หันหน้ามาทางพี่หันอยู่หันอยู่หันอยู่
เรา ต้องใส่ ชูชีพ
ไม่ไม่ใส่ใส่ใส่ ใส่เลยใส่เลยใส่เลย นั่นน่ะตาน่ะใส่แล้ว
อุ้ย กาแฟหล่น
โอ้โหโอ้โห
เสื้อดีกว่านี่เสื้อสวยเนี่ยเห็นไหม
ใส่เสื้อสวยใส่เสื้อสวย
ไม่ใส่ก็ไม่ให้ไปเลยเนี่ย
บ๊ายบายอ้วนใส่เสื้อด้วยอ้วน
ขึ้นเรือเราก็ ต้องนะครับ safety safety ใส่อ้าวทาง ลำนู้นไปแล้ว โน่น
ลุกนั่งตรงนู้นเด็ดลุกพอดี
อ่า เอาคุณลุงไปด้วยไหมเนี่ย
ไปป่ะนี่
อ๋อปล่อยเรือ นี่ลุงลุงจะปล่อยเรือ อันนี้ด้านหน้านะครับด้านหน้า
ว่าเลยบ๊ายบายว่า บอกยอมใส่ น้ำคุณนกใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
โอ้ทุกวันดากวะ อันนี้รับเท่าไหร่นี่เลื่อนอันนี้นี่ รับหนึ่งจักบาทเอาไว้จักอันนี้
ลำไม่กี่บาทแต่ไม่ติดเครื่องเลยเหรอ
เอา
ง่ายๆเลยสามหมื่นกว่าบาท
เออไม่ถึงแสน
เออ สามสามหมื่นก็ไม่แพงนะคุณนกนะ
อืม แล้วก็ซื้อแล้วก็จอดไว้ที่นี่เราก็ทำธุรกิจได้เลย
โน่น
ใช่
แหม
<laughs>
ใช่ไหมคะ
เรือเยอะอยู่เลยค่ะ
เนาะ พี่ เราก็ซื้อแล้วก็ทำธุรกิจได้เลย
อ๋อ
ซื้อทั้งซื้อทั้งเรือทั้งนายท่าซื้อทั้งคนขับด้วยเลย
ไปแล้ว
นั่งสองคนสามร้อยครับ
อ๋อ
แต่ถ้ามาคนเดียวสองร้อย
อืมไม่เปรียบเลยอ่ะ
ยืนได้ปะ
ได้แล้ว
มันขยับมาค่ะเลย โอ้มันก็จะโคลงเคงอีก
อยากพี่ประนอมไปดิ
เขาก็นั่งด้านหน้าได้นะ
พาไปดูเลย อ๋อ
ช่วงไหนมีลูกค้าเยอะคะ ช่วงไหนมีลูกค้าเยอะ
ทะเลบัวแดงครับ แต่ตอนนี้เป็น บัวตูม
คือจุดจุดนี้จะเป็นจุดเช็คอิน
บายบาย
เช็คอินผู้เช็ค
บาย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 
ใส่เสื้อยังคะ
โอ
ไม่ยอมใส่เลย้อ่ะ
ใส่เสื้อ
ใส่เสื้อสวยไหมเนี่ย ใส่เสื้อสวย ตาก็ใส่เอ้าใส่เสื้อให้หน่อยดี
ใส่ใส่ถ่ายรูปสวยๆให้
โอ้ใส่เสื้อ
นี่ไงพี่ตาก็ใส่
จะถ่ายรูปให้สวย
นี่ครับ
โอ้โหสวยมาก
ใส่โหลดใส่ให้มันโหลด ใส่เลยเพื่อไปยังดอก มันโดดลงไม่ได้นะน่ะ ได้ไหม
ใส่เหมือนพี่ตาไงคะลูก
เขาไม่ให้ลงป๋า
ไม่ใช่ถามดูเฉย
ดินมันยุบเนี่ยมันยุบนั่นไงมันเป็นมันไม่มีดิน
มันเป็นสนมมันไม่มีดิน มันเป็นสนมตัวนี้ ไป
นี่เลยพ่อเขาเก็บยากกว่า Amazing Thailand ทะเลบัวแดง เดี๋ยวเขาก็จะจะผสม
ฝั่งนี้จะเป็นพี่แจ็คนะครับเป็นไกด์ ไกด์พิเศษ
ใกล้ยังบุเราบุญจากทะเลบัวแดง
ไก่ก็ที่สิผ้าหลงอ่ะไก่ที่
เออตะกี้
ไก่ตาย
อันนี้มันเป็น
อ้าวหรือนี้ไกด์
แล้วลงได้
ถึงแล้วลงได้
ฮะ
เอาลงได้ถึงแล้วลงได้
อ่า
โอ้
ยิ้มสวยๆโอ้โห
นี่นะครับ
ใส่เสื้อสวยยัง
อุ้ย
อันแหนไปปลูกบ้านไหมเนี่ย
Amazing Thailand ครับเห็นไหมนกนกนกอะไรเนี่ย จับอยู่ตรงเนี้ย
อันแหนไปปลูกบ้านนะสองสามดอกเนี่ย ไหนอย่างนี้เรา
ไปแล้วครับ จุดเช็คอิน
มามานั่งกับแม่
คือเหม็นน้ำมัน
มานั่ง
ขยับมาทางนี้ไหมพี่นก
ฮะ
ขยับมาด้านหน้าไหมครับ แต่ยัง
มาโอเค
มันเหม็นน้ำมัน
มันไม่เหม็นน้ำมัน
อ่า
โอเคขยับมา
เขาดูบัวบานเราจะดูวันนี้เราจะดูบัว
บัวตูม
บัวตูม
โอ้ขนาดชีพเสียไปเรียนไพ่แม่ที
อ่าไปแล้ว นี่ นี่กาแฟมาด้วยครับ
เอา ไอ้ว่า นั่งแบบศาลาคนเศร้า
ตั้งเต็ม ตั้งขนาดเต็มไปหมด
กว้างมากครับ ปลาน่าจะเยอะ
นกอะไรอ่ะ
อุ้ยมีนกด้วยมีนกด้วย มีนกด้วย โอ้นี่นกนกนก นี่เห็นไหมครับทุกคนเออ นี่
เราต้องไปยืนฝั่งโน้น
อืม เจ้านก เรียกว่านกอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าอยู่แถวบ้านผมนะไม่เหลือนะ ในระยะนี้ไม่ไม่เหลือ <laughs> นี่ อันนี้ มีนกเป็ดน้ำด้วยนะครับนู่นนู่นนกเป็ดน้ำก็มีนะครับ
เห็นตะปูมั้ง สารตะปู ไม่ใช่สีดำๆมามันกำลังหาป่าอยู่นะ
ไม่ไม่ยังหรอครับสารบ่ครับนะโอ้สาร
สารตะปู
นักเสี่ยงโชคนี่ต้องมาหมองนี่นี่นี่คันนั้นนี่นี่ ศาลเด้อครับพี่น้องเนี่ยนึกว่าอะไรนะครับศาลนี่ในศาลศาลศาล ครับโอ้โหนะครับ ไม่อยากพลาด นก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  ตัวใหญ่เลยครับทุกคนให้ดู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  โอ้ ไป เห็นไหมเห็นไหม โอ้ ผมว่ายามเช้านี่ผมว่าน่าน่าจะแบบโอ้นกนก อุ้ยเป็นตะลาบแซ่บเลย
นกเมียงนอน
นกอะไร นกกาบินคู่
นก
นกนก
เลย
นก
กาน้ำมั้ง
นกไม่ไม่ใช่นกกาน้ำครับนกเอ่อผมจำไม่ได้คืออะไรวะ
เนี่ย
เป็นนกต่างประเทศหรือเปล่า
นกอะไรครับคุณตานกอะไรครับ
นกอีกองครับ
นกอีโกง นี่เห็นไหม
เนี่ย
นี
มันนำมาจากต่างประเทศเนี่ยเนี่ย
่
ดูนี่
เยอะครับเยอะมากครับ
มีนางเอกเอ็มวีคุณเนาะ
นู่นเลย
ลมชมพูไม่กลับเนาะ เออมันอพยพมา
โอ้ย
นางเอกสงสัยจะง่วง <laughs> อ่า
มันไข่ลอยอยู่แบบนี้แหละ มันเหมือนนกแต้แวดที่อยู่กลางทุ่งนา
เนี่ยเยอะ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 เลยครับเยอะเลย
เหมือนกระแตแวดนั่นแหละแต่มันอีกพันหนึ่ง
แต่อยากจะเห็นนกเป็ดนกเป็ดน้ำ
ที่มันอยู่ในน้ำแต่กระแตแวดมันอยู่กลางทุ่งนา
อันนี้มันเป็นสนมได้ดิ เป็นสนมว่าเป็นอินได้ดิ
อ๋อสนม
ถ้าเป็นสนมก็เรียกเป็นสนม
ผักตกบนคอกับภูเขาอะเนาะ ผักตกบนภูเขาภูเขา
เขาจะพา เราไปไม่ไม่รู้ว่าเป็นกิโลไหม
อันนี้ของแท้ เป็นน้ำของแท้
ของเหาะเลย ต้องมีตัวนั่นมันมาอยู่นะไอ้คล้ายๆกับแมวน้ำทำรังอยู่
นู่นนกเป็ดน้ำครับทุกคนนกเป็ดน้ำอยู่ตรงนี้
ในชุดลูกหูลูกตาเลย จอกไงโอ้ยเพิ่งดอกอยู่บนมันบ่แพงดอก แม่นว่านี่
นี่จะเป็น
แม่ใช่ค่ะใช่
วัดนะครับ
มันบ่แพงดอกจอก
วัดกลางน้ำ
มันหายากแต่ที่บ้านเราไม่มี
ทะเลบัวแดงครับ
เออ
ใช่ไหม
ตรงนี้ก็มาเช็คอินได้นะครับทุกคน ขึ้นไปถ่ายรูปนะครับชาวบ้านกำลัง ปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้ครับ โอ้โห นี่
ไอ้ผมผมรถแถวคนนี้
อย่า
ไม่เคยขับเกียร์
อย่า อย่าหมุนนะพี่ มันจะตีหมุนอยู่นี่แหละ
เวลา
อย่า
เอาร้องเด้ร้องเด้
นกนก
โอ้โห นกนก
เจ้าจะเข้าไปไหน
เออคุณแกถ่ายอยู่ไกลๆเลยนายท้ายเรือ เฮ้ยอะไรนายท้ายเรือให้เสมอ เพลงเพลงนายท้ายเรือ
ถ่ายรูปกับเขาเปิดนะ ถ่ายรูปเพื่อนนี่นี่แม่
หมุนติ้วติ้ว
เจ้ามือปล่อยออกแน่ให้ไปขับแน่ หลักฐานเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยก็จะเฝ้าเลยเนาะ
เมาเรือคนมันจะเล่นไปอยากมาเมาเรือ
แต่เป็นบักเซเว่นมาเมาคักๆ ขับรถมันอันตราย ใส่เย็น ใส่ชูชีพนะครับชูชีพ